อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจ กันได้ที่นี่ครับ
ลาวซวยแล้วหนี้ท่วมทุนสำรองเหลือแค่หนึ่งเดือน ยกหุ้นโรงไฟฟ้าใช้หนี้จีน สื่อนอกได้วิเคราะห์วิกฤตค่าเงินกีบวังบนหนี้จีนจากการปรับโยกย้ายล่าสุดในธนาคารกลางของลาว ชี้รัฐบาลอาจต้องขอความช่วยเหลือเพิ่มจากปักกิ่งเพื่อหยุดกระแสเงินสดไหลออก เว็บไซต์นิเคอิเอเชียได้รายงานว่าการโยกย้าย บุญเหลือสินไซวรวงศ์ออกจากตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารกลางแห่งสปป.ลาว หลังจากดำรงตำแหน่งได้เพียงสองปี นับเป็นสัญญาณล่าสุดที่สะท้อนถึงปัญหาของลาวที่กำลังเต็มไปด้วยหนี้สิน ตอนนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าการที่สภาแห่งชาติของลาวมีมติเห็นชอบให้นายบุญเหลือพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าการแบงก์ชาติลาวนั้น เป็นเพียงการโยกย้ายไปยังตำแหน่งอื่นที่ท้าทายกว่า หรือเป็นการไล่ออก แต่ในระหว่างการกล่าวอภิปรายในสภาเมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา นายสันติภาพพรหมวิหาร รัฐมนตรีคลัง มีการกล่าวเป็นนัยยะถึงข้อบกพร่องของอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติรายนี้จากความล้มเหลวที่ไม่สามารถเพิ่มทุนสำรองระหว่างประเทศของลาวได้มากพอ ผู้ที่จะมารับหน้าที่ผู้ว่าการธนาคารกลางแห่งสปป.ลาวคนใหม่ก็คือ นางวัฒนาดาลาลอย รองผู้ว่าการแบงก์ชาติ และรับไม้ต่อความท้าทายในภารกิจเพิ่มทุนสำรองระหว่างประเทศของลาวไปด้วย ในมุมมองของนายแบงค์ไม่เปิดเผยนามรายหนึ่งในอาเซียนที่มีการทำงานร่วมกับแบงค์ในลาว มองว่าการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดในธนาคารกลางของลาว ซึ่งอยู่ภายใต้การนำของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว บ่งชี้ให้เห็นถึงความวิตกกังวลในหมู่ผู้นำของประเทศ เนื่องจากวิกฤตหนี้ต่างประเทศที่เลวร้ายลง ลาวไม่ต้องการผิดนัดชำระหนี้ต่างประเทศเขากล่าว แต่ลาวก็ไม่ได้อยากเป็นหนี้กู้ยืม ไอ เอ็ม เอฟ เหมือนกัน เพราะจะมีผลกระทบทางการเมืองตามมา จากข้อมูลของกระทรวงการคลังลาวนั้นเผยให้เห็นวงจรหนี้ที่ไม่สิ้นสุด ที่ประเทศเพื่อนบ้านของจีนรายนี้กำลังดำดิ่งอยู่ โดยมีรายละเอียดเบื้องต้นของหนี้ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ดังนี้ มีหนี้สาธารณะที่กู้ยืมมาจากต่างประเทศ พอกพูนขึ้นเกือบเท่าตัว เป็น เก้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สามจุดสี่สี่ หมื่นล้านบาท จาก ห้าร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งจุดแปดสาม หมื่นล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีหนี้สาธารณะและหนี้ที่ค้ำประกันโดยภาครัฐ ทั้งที่กู้ยืมในประเทศและนอกประเทศ หนึ่งจุดสามแปด หมื่นล้านดอลลาร์ หรือราวๆ ห้าแสนล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วนถึง หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศ มีหนี้ต่างประเทศรวมทั้งหมดเป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า หมื่นล้านดอลลาร์ ราวๆ สามจุดแปดศูนย์ แสนล้านบาท ในจำนวนนี้เป็นหนี้ที่กู้ยืมมาจากจีนถึง ห้าจุดศูนย์เก้า พันล้านดอลลาร์ ราวๆ หนึ่งจุดแปดห้า แสนล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วนราวๆ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในทางกลับกัน ทุนสำรองระหว่างประเทศของลาว ณ สิ้นเดือนมีนาปีนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ราวๆ หกจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทเท่านั้น และรัฐบาลเวียงจันทน์ก็กำลังดิ้นรนที่จะเพิ่มเงินสำรองสกุลดอลลาร์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้เงินกู้ต่างประเทศ แหล่งข่าวในรัฐบาลลาวเปิดเผยว่าประเทศมีภาระหนี้ที่ต้องชำระต่อปีประมาณ หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ราวๆ สี่จุดเจ็ด หมื่นล้านบาท ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของลาวเคยเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่ารัฐบาลต้องการเงินอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ ราวๆ สามจุดหกสอง แสนล้านบาท เพื่อให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับหนี้ ขณะเดียวกัน มูลค่าของเงินกีบที่ดิ่งลงอย่างหนักยิ่งเพิ่มความบอบช้ำทางเศรษฐกิจให้กับประชาชน เนื่องจากเศรษฐกิจของลาวพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศอย่างหนัก เงินดอลลาร์กลายเป็นที่ต้องการไม่เพียงแต่เพื่อใช้ชำระหนี้ต่างประเทศเท่านั้น แต่ยังใช้ชำระค่าใช้จ่ายสำหรับการบริโภคและการลงทุนในประเทศด้วย ในปัจจุบันมีการซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กีบต่อดอลลาร์ หรือต้องใช้เงินกีบไปแลกเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวกว่าจะได้ หนึ่ง ดอลลาร์ จากเดิมที่เคยแลกได้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กีบต่อดอลลาร์ในปี หกห้า ซึ่งสะท้อนถึงการอ่อนค่าของเงินกีบอย่างรุนแรง ทว่านั่นก็ไม่ได้หยุดยั้งแผนการของรัฐบาลในการเพิ่มทุนสำรองเงินดอลลาร์ ปีที่แล้วธนาคารพาณิชย์ต่างๆในลาวได้รับคำสั่งให้อัดฉีดเงินกองทุนสกุลต่างประเทศเพิ่มขึ้น รวมถึงเพิ่มเงินกองทุนในรูปดอลลาร์เป็นสองเท่าในงบ ผู้ส่งออกในลาวอยู่ภายใต้แรงกดดันให้ต้องฝากเงินรายได้ในรูปดอลลาร์ไว้ในธนาคารพาณิชย์ท้องถิ่น สถิตแถลงสัตย์ นักเศรษฐศาสตร์จากธนาคาร ยู โอ บี ประเทศไทยกล่าวกับ นิเคอิเอเชีย อย่างไรก็ตามนักเศรษฐศาสตร์จำนวนหนึ่งกลับมองทางออกอีกทาง ว่าลาวอาจจะกลับไปสู่เส้นทางเดิมๆในการแก้ปัญหานี้ เอมมา อัลเลน นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสประจำประเทศลาวของธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย หรือ เอ ดี บี ระบุว่า ถ้าแหล่งทุนที่ไม่ใช่การก่อหนี้ไม่เพียงพอ ลาวก็อาจกลับไปใช้วิธีเดิมๆคือ การก่อหนี้ใหม่มาโปะหนี้เก่า พร้อมให้คำแนะนำว่ารัฐบาลลาวจำเป็นต้องจัดการปัญหาด้านเศรษฐกิจมหภาค เพื่อช่วยในการปรับปรุงอันดับเครดิตประเทศ ลาวจึงจะสามารถเข้าถึงตลาดด้วยต้นทุนที่ถูกลงได้ อีกวิธีหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เช่นกันก็คือการยอมเจรจากับจีน ซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของลาวในขณะนี้ โทชิโร่ นิชิซาวะ นักวิชาการจากญี่ปุ่นและผู้เชี่ยวชาญพิเศษเกี่ยวกับลาว กล่าวว่าธนาคารเพื่อการส่งออกและการนำเข้าของจีน เลื่อนการชำระหนี้ให้ลาวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม และลาวยังมีการทำข้อตกลง สวอปกับธนาคารกลางจีน พี บี โอ ซี เพื่อช่วยเพิ่มทุนสำรองต่างประเทศ จากที่มีอยู่เดิมประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ก่อนปี หกสาม ไปเป็น หนึ่งจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ณ สิ้นเดือนมีนาคมปี หกเจ็ด ขณะที่รายงานของธนาคารโลกหรือ World Bank ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาประเมินว่าทุนสำรองต่างประเทศสุทธิของลาว ซึ่งไม่รวมข้อตกลงสวอปจะเพียงพอรองรับการนำเข้าสินค้า และการบริการจากต่างประเทศได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น วิธีแก้ปัญหาที่เป็นไปได้เพียงอย่างเดียวในระยะสั้นก็คือ การรักษาทุนสำรองต่างประเทศเอาไว้ ไม่ให้รั่วไหลออกไปทางเจ้าหนี้จีน โดยการขอเลื่อนการชำระหนี้ และทำข้อตกลงสวอปต่อเนื่องอีก นิชิสวะซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษาด้านนโยบายของรัฐบาลลาว กล่าวและระบุด้วยว่านี่คือวิธีของลาวในการจัดการ และเอาตัวรอดจากหนี้ต่างประเทศให้ได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้